ความอร่อยกันคนละแบบแต่ลงตัวสุดๆ
อร่อยเฉย จริง
ถ้าใครยังไม่เคยเปิดใจกับขนมพุทราแบบดา ลองเปิดใจของร้านนี้คือดีมาก ตี๋เล็กนูกัตเจ้าดังบรรทัดทองที่ดาเคยป้ายยานูกัตของเขาไป วันนี้เขามีทำขนมพุทรานมชีสแล้วนะคะ บอกเลยถุงหนึ่งให้เยอะมาก เขาจะมี 2 แบบคือแบบแรกพุทรานมชีสแบบสอดไส้ และแบบที่ 2 คือพุทรานมชีสแบบเคลือบเต็มลูก ตัวนี้คือหอมนมและมีความนุ่มมากๆ เทียบให้ดูชัดๆอีกทีทั้งสองแบบนะคะ แบบแรกคือแบบสอดไส้คือพอกัดไปแล้วตอนแรกยอมรับว่างงๆนะ แต่เคี้ยวไปมาคือมันอร่อยเฉยเลย มันจะมี texture ความกรอบๆแน่น ๆ ของพุทรา
คือมันจะมีความกุ่นๆของนม หอมๆเนยถั่วแบบ feel ถั่วๆอะไรก็ไม่รู้อะแล้วตัดกับความแบบ texture ของพุทรา มันเลยเข้ากันแบบงงมาก อร่อยเฉย จริง ๆ
ส่วนอีกแบบจะเป็นแบบเคลือบเต็มลูกนะคะ อันนี้คือหอมนมตั้งแต่ยังไม่ได้กัดเลย ซึ่งอันเนี้ยจะมีความรู้สึกเคี้ยวนุ่มหนึบจากมัชเมลโล่เต็มๆด้านนอกเลย และด้านในก็จะมี texture ของพวกถั่ว รวมถึงพุทราที่สอดไส้ด้านในก็คือจะมีความกรอบตัดกันเข้าได้ดีมาก
เธอมันอร่อยกันคนละแบบนะ
ร้านนี้คือไม่มีผิดหวังเลย ถ้าใครอยากลองเดี๋ยวดาแปะพิกัดไว้ให้ ไปลองกันเถอะแล้วติดใจแน่นอน